ก็สวัสดีครับ ผมเฟรมคนหากิน Video ครับ วันนี้ผมก็ จะพาไปทุกท่านไป ดู รอบกันนะครับ ที่เราดักไว้เมื่อวานฝนตกครับ ผมก็จะพามาดูเบ็ด เอ้ยพามาดูรอบครับเนาะ โอเคครับ รอบผมก็ดักไว้ตรงนี้ มันต้องมีใครมาเนี่ย น้ำมันลดลงอย่างไวเลยครับ เดี๋ยวผมขอดึงอันนี้ออกก่อน มันมีมะพร้าวอัดอยู่เนี่ย โอ้ย โทรศัพท์ก็เปียกฟ้าก็ร้อง ได้ไหนนะ ที่ดักไว้ดูครับ คลิปนี้ไม่ติดก็ไม่ว่ากันนะครับเนาะ โอ้โห ใช้ได้เลยครับ เนี่ยมะพร้าวลูกนี้มาอัดอยู่หน้าใส่ครับเนี่ย เอ้ยอัดอยู่หน้ารอบครับเนี่ย เนี่ยรอบอันเนี้ยครับ ผมถ่ายรูปไว้ทำเป็นปกคลิปครับโอ้ เดี๋ยวขอกลับบ้านก่อนครับ โอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้คนหากิน Video ด้วยนะครับโอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ